สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่ามื้อนี้แอดมินก็นำแนวทาง ดาวโจนส์ VIP ปกติของวันที่ 12 เดือน 1 มาแบ่งปันเช่นเคยนะจ๊ะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะปะปนกันไปกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง เฮาก็มาเบิ่งผลวันที่ 11 วันที่ 11 ดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะ ผลที่ออกดาว VIP 738 กับ 80 738หลุดนะจ๊ะ 80กับหลุดเนาะ ส่วนดาวปกติ 202 202 2 มาหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะจ๊ะเนาะ มาหลักร้อยหลักหน่วยแต่ตัวเจาะเฮากะบ่เข้าเนาะจ๊ะเข้าเป็นเด่น2วิ่งรูด ส่วน 15 15 เข้าเด่น 1 วิ่งรูด ตัวเจาะมา 15 ตรงๆนะจ๊ะ ส่วนตารางวัน 5 มาเนาะ 3 มา 4 กับ 6 ไม่มานะจ๊ะ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ๊ะที่ตามแนวทางดาวโจนส์ VIP กับปกติเนาะ เขาในรอบปกติ 1 หาล่างตรงๆเนาะจ๊ะค่ะ มาลุ้นต่อตามต่อเนาะซ้ายวิ่งรูดกับเขาคือกันเนาะจ๊ะเขารอบปกติบนล่างเนาะ21 วิ่งรูด เราก็มาลุ้นต่อตามต่อเนาะของวันที่ 12 มีตัวใดมาก็ค่อยหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนวันที่ 12 ให้เด่นที่ 8 1 ตารางวันมี 2 มี 3 มี 6 มี 9 ส่วนตัวเจาะ 81 82 86 89 12 16 13 14 เนาะ6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะมักชอบคู่ใดก็อย่าลืมกลับหัวเนาะ89 86 เนาะ86 89 ตัวเดียวกัน 16 19 เนาะจ้ะเนาะ2ตัวก็เน้นไปกลับนำมักคู่ใดชอบคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับ ส่วนตัวเน้น 16 14 86 81 แนวทางที่แอดให้ไปมีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้เลยนะจ๊ะเนาะ ส่วนสองตัวที่แอดจับคู่มาให้หรือเน้นให้ถ้าบ่มักบ่ชอบก็นำตัวที่เฮามักเฮาชอบมาจับใส่ตัวเด่นกับตารางวันได้เนาะหรือว่าจะนำตัวเด่นกับในตารางวันจับใส่กันได้เนาะจ้ะก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพื่อมักเพื่อชอบกันเนาะสายวิ่งรูดนี่ก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลย ก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไปพ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสวัสดีค่ะ